รู้สึกว่าตาหวานขึ้นเพราะว่าปกติคนตาชั้นเดียวมันดูดุอะครับเวลาทำหน้านิ่งๆคนไม่ค่อยกล้าเข้าหาอะไรเงี้ยครับคือมีสองชั้นแต่ว่าหลบในเพราะว่าไขมันมันมันเยอะเกินก็เลยทับตาอีกชั้นหนึ่งครับสวัสดีครับอันนี้ชื่อตีใหญ่นะครับผม ก็ได้ทำตาวันนี้เข้าวันที่สี่แล้วครับก็ตอนนี้ยังรู้สึกตึงๆอยู่ครับเพราะว่าเมื่อวานก็เพิ่งเอาไหมออก ตอนนี้ก็ฉีดยาแก้บวมไปก็ดีขึ้นเยอะแล้วครับรู้สึกว่าตาหวานขึ้นแล้วก็แต่ตอนนี้ยังปือๆอยู่ครับ
อ๋อเพราะมันเพิ่งสี่วัน
ใช่เพิ่งสี่วันยังปือๆอยู่ถ้า อ่านานกว่านี้น่าจะเข้าที่แล้วก็ลืมตาได้กว้างขึ้นครับ
แล้วก่อนทำนี้เป็นเป็นยังไงบ้างครับ
ก่อนทำตอนแรกรู้สึกว่าตาข้างขวามันตกมาเยอะครับมันมีหมอเขาบอกว่ามันมีไขมันเยอะก็เลยแนะนำว่าให้ทำสองชั้นดีกว่า
โชว์โชว์รูป
ครับผม
ไหนตรงไหนแบบไขมันเยอะยังไงบ้าง
นี่อ่าตาข้างข้างซ้ายเนี่ยครับข้าง ข้างซ้ายมันตกมาเยอะคือมีสองชั้นแต่ว่าหลบในเพราะว่าไขมันมันมันเยอะเกินก็เลยทับตาอีกชั้นหนึ่ง
อ๋อ
ทำไมถึงอยากที่จะทำตาครับ
อ่าก็อ่าพอดีคุณแม่เขาดูรีวิวที่นี่มาเยอะแล้วก็ธีรพรเขาโด่งดังเรื่องทำตาครับก็เลยแนะนำมาทำที่นี่แล้วก็บริการดีมากครับ
แล้วเราอยากทำอยู่แล้วไหม
ส่วนตัวยังไงก็ได้ครับแต่ว่า
อ๋อยังไงก็ได้
ใช่แต่แม่เขา
แม่แนะนำสิ่งที่ดีๆให้
ใช่
<laughs>
ทำไปแล้วคนรอบข้างอะไรเห็นเพื่อนเห็นหรือยังฮะ
ก็เขาก็ ชอบดีครับเพราะว่ารู้สึกว่าตาหวานขึ้นเพราะว่าปกติคนตาชั้นเดียวมันดูดุอะครับเวลาทำหน้านิ่งๆตอนนี้ก็ดูหวานขึ้นครับ
คิดยังไงกับผู้ชายทำตาฮะ
ก็รู้สึกว่าเขาดู friendly ขึ้นนะครับเพราะว่าดูตาหวานน่าคบหามากขึ้นส่วนตัวคิดว่าอะไรอย่างงี้ครับ
อ๋อ มันมันไม่ดุ
ใช่ตาตาไม่ดุครับถ้าตาชั้นเดียวมันดุ
อืม
หน้านิ่งแล้วดุ
ถามความเจ็บนิดนึงเป็นยังไงบ้างแบบเจ็บไหมปวดไหมอะไรยังไง
อ๋อวันแรกที่ทำก็รู้สึก อ่าตื่นเต้นแล้วแต่ว่าหมอมือนิ่มมากวันแรกเพราะว่าเขาฉีดยาชาอะไรงี้ไปด้วยวันหลังๆก็เริ่มรู้สึกดีขึ้นมันเหมือนเข้าที่ขึ้นนะครับ แล้วก็อาจจะมาฉีดยาทุกๆวันก็รู้สึกไม่ค่อยปวดมากแต่ตอนนี้ยังตึงอยู่ครับ
คือแล้วตอนทำเนี่ยคือมันมันมันเจ็บไหมครับเรารู้สึก
โดยรวม
ยังไง
ตอนตอนทำใช่ไหมครับก็ เจ็บแค่ฉีดยาชาครับผมแล้วก็จะมีจี๊ดๆตอนเลเซอร์ครับ
อืม
ที่เหลือโดยรวมก็โอเคครับไม่ได้ทรมานมากไม่ได้เจ็บปวดขนาดนั้น
อ๋อก็แบบ
ใช่
ทนได้
ทนได้ครับผมแล้วแต่ความชอบเลยครับก็ ส่วนตัวคิดว่าตาสองชั้นรู้สึกว่าดูตาหวานขึ้นแล้วก็ดู friendly น่าคบหามากขึ้นนะครับเพราะบางทีเพื่อนชอบทักเวลาตาชั้นเดียวแล้วหน้านิ่งๆแล้วมันดูดุ บางทีอาจจะ คนไม่ค่อยกล้าเข้าหาอะไรเงี้ยครับครับผมก็ใครสนใจก็เชิญได้ที่ธีรพรคลินิกนะครับผม